เอ้ย ไฟขึ้นแล้วด้วย
อุ๊ย
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday วันนี้นะคะเราจะมา เปิดอะไรนะคะกล่องอันนี้นะคะแล้ว ก่อนที่เราจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะไปดูกันเลย เรามาแกะกันนะคะ
แกะได้เปล่า
แกะได้ค่ะ อุ้ย แกะ มันเหมือนถุงขยะเลยค่ะ
แพ็กเกจมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แกะยาก
จริงๆถุงมันจะเป็นสีเปลือกไข่อ่ะ
แกะให้หน่อยค่ะ
อ่ะกรรไกรนี่ไง
แกะยาก ค่ะมันเป็นรู นี่มันแกะไม่ได้มันแกะยาก แกะได้แล้วค่ะ ถ้าไม่ของพังข้างใน
ระวังปลายมันนะ เอาปลายมันออก ปลายมันออกด้านนอกเลย เวลาตัด มันจะได้ไม่ทิ่มมือตัวเอง ปึ๊บ อ้าว ปล่อยละ ออกมาได้แล้วเนี่ย นี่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 ไม่ต้องใช้กรรไกรหรอก ปึ้ง
นี่นะคะจะเป็น
เอาโชว์ด้วย โชว์ด้วย
นี่นะคะเดี๋ยวเออมันน่าจะเป็นที่ดับยุง
อ่านออกปะเนี่ยอ่านออกปะเนี่ย
มันน่าจะเป็นที่ดับยุงเดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ
ไหน โอ้ย เฮ้ย กล่อง
ที่ดับยุงค่ะ
กล่องมีแบบ
กล่องมันเละ กล่องมันแตกค่ะ
มีกล่องบุบนิดนึง
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
ดูว่าสภาพมันสมบูรณ์เปล่า
ถ้าไม่สมดูนะ
โอเคไหม
นี่นะคะอุ้ยจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะมัน นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
มีสาย ยู เอส บี สำหรับชาร์จป่ะ
น่าจะใช่นี่นะอันนี้เป็นสายชาร์จ
เอาเอาออกฝั่งนี้ลูก เอาออกฝั่งนี้ นี่นี่ อ่า
นี่นะคะสายชาร์จกันก่อนเข้ากันเลย
ราคาเท่าไหร่
ราคาเอ่อ
เก้าสิบสาม บาท
เก้าสิบสามบาท
ถือว่าโอเคไหมกับราคานี้
โอเคเก้าสิบสามบาท
เดี๋ยวต้องไปลองใช้งานจริงกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนมันเป็นของจิ๋วเลยค่ะ
ก็ของจิ๋วแหละ เดี๋ยวลองไปใช้งานจริงว่ามันจะดักยุงได้จริงหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เราจะเอา
เดี๋ยวถ้าเราดักยุงลองใช้งานจริงแล้วดักยุงได้หรือไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปลองกันก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปลอง
เดี๋ยวเราจะเทสกัน
อ่า หนูเสียบเองได้เปล่าระวังนะ
ตอนนี้เราก็จะชาร์จแล้วนะคะ
อ่า ชาร์จปึ๊บเอ้ย
ชาร์จเลย
ไฟขึ้นแล้วด้วย
อุ๊ย
โอเค อุ๊ยทำไมถึงเสียบไม่ลงจับอย่างนี้อืม
ตอนนี้นะคะมันจะเป็นสีไฟออกสีม่วงๆค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ว่ายุงเนี่ยมันจะเข้ามาจริงหรือเปล่า เพราะว่าเครื่องมันคือเครื่องดักยุงโอเคป่ะ
ที่บ้านเรานะคะจะมีไม้ตียุงแล้วก็อันนี้เพิ่งสั่งมานะคะเพิ่งสั่งมาตอนแรก
เดี๋ยวต้องใช่เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะ
เดี๋ยวเราจะ ดูว่ามันจะดีกว่าไม้ตบยุงไหมคะเดี๋ยวเราจะดูกันก่อน
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาอัพลงใหม่
เดี๋ยวเรามาอี พี สองนะคะ
โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้
ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย